เนี่ยถ้าเกิดเราจะเอาไปฝังนะ เป็นสวนญี่ปุ่นเป็นอะไรเงี้ยโชว์ความสวยของลำไผ่เนี่ย เอาแบบนี้ไปครับร้านอาหารญี่ปุ่นนะ เนี่ยครับฝังอย่างนี้เลย แต่ถ้าจะให้ดี ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้เรากำลังย้ายไผ่ซางหม่นนะครับนี่กอประมาณ4 ปีนะครับนี่ จะย้ายครับขุดล้อมไปย้ายวันนี้มาดูครับนี่เราขุดล้อม จนเรียกว่าลอยหมดแล้วครับนี่ กำลังจะล้มแล้วครับนี่ขุดอย่างนี้ครับชอนไปเรื่อยๆนี่ ขุดชอนไปเรื่อยๆกำลังจะล้มแล้วเดี๋ยวจะเอาไปดูว่าเราจะเอาไปยังไงต่อนะเราจะไปทำยังไงต่อนะแบบนี้นะครับ นี่ ระวัง นี่น้ำหนักมันล้มเลยครับง่ายๆ แต่ทีนี้เวลาเราจะเอาไปเราก็ เท่าที่เอาไปได้ ถ้าแรงๆก็ได้ครับแต่ว่าคงจะหนักเขาเรียกว่า มันแข็ง นะ โอเค แบ่ง เอ๊ะอันนี้มันเป็นตายว่ะ ตายแล้วนี่เอ๊ะขวาน ในรถมีมั้ง โอ้โหตาย แล้ว
อ่ะพูดถึงเรื่องนี้อยู่เนี่ยคุณพี่ที่พี่เล็กแกถามมาเนี่ยมันโดนลมพัดลงไปแบบ
ถ้าลมพัดแบบนี้นะก็ เราก็ยกตั้งขึ้นเลยครับไม่เป็นไร ถ้าสมมติลมมันพัดแล้วมันล้มแบบนี้นะ เราก็จับตั้งเลยครับ จับตั้งก็คือค่อยๆเดินขึ้นมาแต่ถ้าเกิดมันยกไม่ไหวก็แบ่งอย่างเงี้ยเอาออกบ้างปลายออก นะครับตัดปลายออก นะ แล้วนี่เราก็ เดี๋ยวเราเอาเลื่อยตัดปลายออก นี่ เลื่อยนะอ้าว
นี่จะทำแบบนี้มันต้องขึ้นอยู่กับเครื่องมือยังไม่ได้พูดถึงเครื่องมือเหมือนกันนะ
เครื่องมือก็ใช้วิธีนี้นะครับเครื่องมือ
เสียมไง
1 2 3 4 5 6 7เราจะเอาไป7ป้อง แต่ว่าป้องนี้มันใหญ่ นี่ลำเนี่ยกำลังสวยเลยครับนี่ถ้าเกิดใครจะเอาไปเพื่อประดับนะ ไม่ต้องตัดอะไรออกเลยนี่ เอาสวยๆเลย แบบนี้ เพื่อประดับนะยกอย่างนี้เลย นี่ ยาว ยาว ว่าอันนี้เป็นการโชว์เฉยๆ โชว์ว่าล้มแบบไหนแค่นั้นเอง จริงๆไม่ได้ตั้งใจล้มหรอก ฮะ นู่นจะยาวเท่าไหร่ก็ได้ นี่ ถ้าสมมุติว่าเราเอาอย่างสวยเลยนะ เอาแบบนี้ไปฝังเลย ถ้าสมมุติว่าเราจะเอาให้สวย มีคนแนะนำลุงว่า มันควรจะ3 เท่าของความสูงของคน คนเรานี่ประมาณอย่างน้อยก็160 170คูณ3ก็ประมาณ 4-5 เมตรกำลังสวยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14เต็มที่เลยประมาณนี้ เนี่ยถ้าเกิดเราจะเอาไปฝังนะ เป็นสวนญี่ปุ่นเป็นอะไรเงี้ยโชว์ความสวยของลำไผ่เนี่ย เอาแบบนี้ไปครับร้านอาหารญี่ปุ่นนะ เนี่ยครับฝังอย่างนี้เลย แต่ถ้าจะให้ดี ชำซะก่อน ถ้าเราไม่ชำก่อน อันนี้ไปปลูกไง ตอกหลักครับตอกหลักตอกหลักแล้วก็มัดเชือกไว้ มันก็จะติดอย่างนี้เลยดูดินู่น สวยอย่างนี้เลย ไม่ใช่เป็นสวนอาหารบ้านเรานี่แหละครับให้ห่างประมาณเท่าไหร่50 เซน100 เซนเต็มที่ประมาณนี้เยื้องไปเยื้องมามันก็จะเหมือนสวนไผ่อาราชิยาม่าครับ อันนี้ก็เป็นคอนเทนต์หนึ่งที่อยากจะให้รู้ว่าถ้าเราจะทำสวนไผ่อาราชิยาม่าโดยการใช้ไผ่ซางหม่นใช้วิธีนี้ครับเห็นไหมครับ นี่ เราถามว่าถ้าเกิดเราจะเอาทั้งหมดเลยได้ไหมได้แต่มันขนส่งลำบาก นี่ก็ประมาณ6 เมตรไหม6 เมตรน่าเดียวประมาณนะครับนี่ โดยประมาณนะครับกำลังสวยครับ เอาไปก็ง่าย ขนส่งก็ง่ายแต่ตรงท้ายเราอาจจะต้องตัดซะหน่อยหนึ่ง ตรงปลายมันนะ นี่ครับ แล้วไม่ต้องใช้ลำไผ่แก่เกิน ลำไผ่แก่เกินมันก็ ไม่สวย นี่แต่ง อันไหนแห้งก็แต่งออกไป นี่แห้งแต่งออก ทิ้งทำนี่นะครับเราก็อย่างเงี้ยสามารถใช้แรงคนยกยังไหวอยู่แต่ว่าต้องเอาดินออกหน่อยนะครับเนี่ย ถ้าสมมติคุณมีเครื่องมือเช่นเป็นรถเฮียบดีมากแต่ถ้าเกิดฉันไม่มีล่ะ เกิดท่านใดทำสวนอยู่แล้วนะครับเกิดข้างบ้านเขาอยากจะหรือตัวเองนะครับอยากจะทำสวยๆ นะ ก็สวยทันทีครับจากเดิม4 ปีก็ใช้เวลาแค่แป๊บเดียว นะครับก็ไม่นาน ท่านใดที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการปลูกไผ่หรือท่านใดที่อยากแบ่งปันเกี่ยวกับการขุดล้อมไผ่นะครับ แชร์ประสบการณ์กันนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยครับขอบพระคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ